ดีครับ วันนี้มา ล่างหมกท่านแล้วก็กรอกท่านครับพี่น้อง เตรียมขายครับหน้าบ้าน ก็สิใส่ มี พริก เกลือน้ำมันนะครับพี่น้อง แถมไปทุกถุงครับ แถมไปทุกถุง นี่นะครับถุงละโลครับละโล ถุงละสามสิบบาท
พ่อไปอีก เอาขึ้นมานะ
ตรงไหน
เก่งเก่ง เก่งไว้นั่งดีนั่งดีสิมาเอา เออมันสิ เฮ็ดแบบเรียวๆไปเลย
เนี่ย นี่ นี่ครับพี่น้องเนี่ย
ออกเยอะมาก
เขากรอกสดๆครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่ล่างนะครับกำลังใส่ถุง มันนี่ออกลายเนี่ยครับพี่น้อง เหลืองเหลือง
ออกต้อนรับพี่น้องกลับบ้าน
อืมต้อนรับพี่น้องกลับบ้านปีใหม่ทั้งเหลืองเหลืองกำลังสุกครับพี่น้อง เนื้อเขียวนั่นจะเป็นน้ำสดนะครับเด้อ เนื้อเขียวนั่นจะเป็นน้ำสด ส่วนแดงอินเดียบ่ทันสุกครับ
ก็เลยค่อยเก็บ
อืม แดงอินเดียยังไม่สุกอันนี้ก็จะเป็นสามรส อันนี้ต้นพันธุ์ครับต้นพันธุ์ อันนี้หน่วยมันเน่านะครับพี่น้องเขาคัดทิ้งครับเนี่ย เขาเลือก หน่วยดีๆลูกค้าครับหน่วยมันเน่ามันนี่เขาคัดทิ้งครับพี่น้อง อันนี้เขาลากเตรียมแล้วเตรียมกรอก นี่คือการกรอกใส่ถุงครับพี่น้อง
แตงที่ถุง
อืม
ถุงหั่นพริกแกงเด้อถุงอันนี้ ถุงอันนี้สี่สี่เอามาสี่ห่อ เป็นพริกเกลือเจ้าบาทก่อน นี่นี่ไม่สามห่อ
นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ พริกเกลือ
ถุงห่อพริกเกลือในถุงละเจ้าบาท เอารอน้ำเจ้าเอง
มามีสิบบาท มีสิบมีห้า พริกเกลือพริกเกลือ
บอกแป้งว่าอ้าวเคย
เนี่ย
มาดีใจ มาค่ะมาข้างบนเลยค่ะ มาข้างบนเลยมาชิมข้างบนเลย
เป็นอย่างที่
โอ้ยมีคนตัวช่วยฉันแล้วไงเห็นว่าขายกับพี่โบกันอะไร ย่า มาขายให้กูวะ มาเอามา อะไรยายมาซิบักทันจ้า
เอา ก็โดดแห้ง
เอาสิบโลเลยเหรอสวัสดีค่ะ
อืม
เร็วหน่อย
สวัสดีค่ะไว้ช่วยๆค่ะ
ค่ะ นี่ก็เตรียมแล้วครับเตรียมแล้ว
ลูกค้ามาเลย ชิมก่อนชิมก่อน
เอิ้นเอิ้นเอิ้นซื้อคนเอิ้นซื้อคนเออขับขับขับ
สวัสดีครับ ครับครับครับมันกำลังเฝ้า
ครับผมลงถ่ายคลิปอยู่
มันเอาวะ
ย้อนสิบสามแล้ว
มันสิมาขายบักท่าน
โอเคโอเคซิกเรตโอ้ยมาไงแล้วเนาะ เอาสิบโลใช่ไหมรอแป๊บนึงนะ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าแล้ว
ชิมก่อนชิมก่อน โอ้ไอ้สั้น
นี่ครับพี่น้องเก็บสดๆมาจากสวนแล้วก็มาล่างครับล่าง
นี่อันนั่งยี่สิมาเอาเองบอกว่า
มาล่างเขาก็กรอกถุงละโลละโลครับพี่น้อง
รู้บ่
นั่งมาเอาเองสิ
ว่าบ่ก็ว่ามาเอาเองเงินบ่จ้าร้อยหนึ่งเดี๋ยวสิจงไว้มันขัดเอาเลยนานนี่
ร้านเขาริมถนนครับพี่น้อง
มายาก็สั้นเอามาให้นะ
สิบเก้าโลแล้ว สิบเก้าโลมีตังทอน สิบห้าจะมาซีนป่ะ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าถูกต้อง <coughs> ย้อนเสียงครับ นี่นะครับพี่น้องขายริมถนนครับ ลูกค้าครับ เที่ยวไปเที่ยวมาครับพี่น้อง เตรียมบุญดิ อ๋อครับผม นี่แหละครับรถ ผ่านไปผ่านมาพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องผู้ใดแวะไปแวะมาพื้นที่อำเภอนาดูนครับแวะ ซื้อพุทราสามรส ที่สวนของบ่าวธงนะครับพี่น้อง อยู่ติดถนน ทางเข้าอำเภอนาดูนครับพี่น้อง